เดี๋ยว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 รอรอกูแป๊บนึงเอ้ยเอ้ย
โอ้ยปืนแม่งแรงสัตว์ โอ้จีสามหกแต่งเหรอไม่มันจะแรงกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ได้ไงวะ
โดนหัวทุกเม็ดหรือเปล่าโดนหัวจุกนะ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โดนตัวทุกเม็ดดูอยู่
เดี๋ยวพี่เคลียร์ตำรวจให้ แพร่มควยอะไรสัตว์ มันไม่ได้บ่นนี่คนอื่นบ่นนี่หว่า มันเป็นสงครามระหว่างแก๊งอุ้ยหงายเลย
เกิดล่างเกิดล่างเราได้เปรียบ
มันอยู่ล่างมันอยู่ข้างหน้าเอ้ยมันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย ไอ้เฮียนี่ตำรวจหัวขวด ปึ๊บ มันเหมือนจะหนีเราแล้วนะเว้ย ไม่หนีว่ะไม่วิ่งใส่นี่ว่ะ อ้าวไอ้สัตว์ไฟก็มาไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะมันได้ระเบิดเหรอ
มันปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิดได้ยินเสียงอยู่ ดังกุ้งกิ้งยืนเหี้ยอะไรสัตว์ทุกเม็ด
ของแรยิงแม่งเลย กูฉลองมันตายมัน
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เอ้ยมันอยู่หลังไม้
หลังกล่อง
เออ วิ่งไปวิ่งไป
เราน่าจะเชิญมอไซค์ได้นะ เราก็ไม่ได้คิดจะอยู่มอไซค์กัน
ไม่ได้อะพี่มาพี่เลือกที่จะสายแก๊งซีโอนะเอ้า ไอ้เหี้ยอยู่ข้างหน้ากูนี่กูวิ่งตั้งนาน อุ้ยอุ้ยโดดโดดเป็นกุ้งเลยโดดไปโดดเป็นกุ้งโดดเป็นกุ้งเหรอโดดเป็นกุ้งเหรอไอ้สัตว์
โอ้ร่วง
ตำรวจเรืออีกแล้ว
เกิด รัว
ไปฆ่ามัน เจอตัวละอุ้ย
ร่วงเดินอยู่ก็ร่วง
เคลียร์ทางตำรวจแป๊บ
ล่างล่างถนนใหญ่
นี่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 อุ้ยโดนหน้าโดนหน้าอุ้ยอุ้ยโยกโยกโยก วิ่งทำควยอะไรสัตว์ ไหลไปเลยมึง
วิ่งมาตายไง
เออ
อยู่ดีก็วิ่งมาเกรียนชาวบ้าน
เฮ้ยมันอยู่ตรงรถพี่เดี๋ยวพี่ยิงฮอน ฆ่าคนขับแม่งเลย
เฮ้ยอ้อลอย
เฮ้ยโดนเหรอ
สองนัดไม่ตายโดนโดนโดน
เดี๋ยวน้ำพี่อยู่วิ่งมาจะ
ผมโดนนะผมยิงมันไม่โดน
หาจังเออเออเออเดี๋ยวหาจังหวะไปชาร์จให้ กลัวโดนรถชนตายมากตอนนี้ อุ้ยอุ้ยแม่งยิงสไนใส่พี่ อ้าว โดนตำรวจยิง
ร่วง ตำรวจแม่งเล่นอย่างเดียวอะ
ตำรวจเนี่ยเอ้ยใครสั่งให้มึงเสือกวะไอ้สัตว์ นี่ต้องเจอสไนเปรี้ยว
โอ้ตำรวจแม่ง โลกโลกซองไง
ไม่ไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างล่าง เอื้อตำรวจ
วายโดนตำรวจวิสามัญอ๋ออยู่ตรงเนิน โอเคเดี๋ยวกูวิ่งไปชาร์จแป๊บ เฮ้ยแม่งขึ้นมาแล้ว อู้ไอ้เหี้ยตำรวจเต็มเลยตรงนี้
ร่วง
นี่จะยิงกูเหรอจะยิงกูเหรอไอ้ตำรวจ หัว เอาลุก นอนไปลุกทำไมลุกทำไม เอาหงายอยู่ดีๆก็หงาย มันก็เสือกมาทะลึ่งมาหาเรา
อยู่หลังกำแพงอะต้องอย่างเงี้ย
หลังกล่องใช่ไหม
อืม
ตัวมองเห็นเหรอ
ไม่ได้ผมมีตัวมองความร้อนไง มองทะลุกำแพง
อยู่ข้างหน้าพี่แล้ว เฮ้ยมันขึ้นรถหนี
อ้อลูกซองตำรวจให้ตายเถอะเสียตั้งพันหนึ่งอะ
ยิงยางแม่งเลยยิงยางแม่งเลยเอาลงรถแล้วลงรถแล้วลงรถแล้ว ลงรถวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนอืมจะไปขโมยรถเหรอจะขโมยรถเหรอจะขโมยรถ
ตายคารถซะ <laughs> ยิงกระสุนไม่รู้กระจกไง
ยิง ไม่หรอกพี่พี่พี่ยิงยางด้วยแหละแม่งเลยต้องจอดรถไง ตำรวจก็เสือกจังเลย ไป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  เออมีรถตำรวจนี่หว่า ขอยืมหน่อย
ร่วงดิมันมัวแต่เลือกปืน
ใช่เหรอ
เออมันมัวแต่ยืนมันอยู่เวลาเลือกปืนมันต้องอยู่กับที่ไงจะช้าลง
เนี่ยเนี่ยเจอแล้ว
โอ้ยพาสซีฟโอ้ย
โอ้ยโคตรขี้ไก่ขี้กาขี้กา โอ้ยสับปะรดเอ้ย เบบี้ป้าเข้ารถ พอได้เวลาทำภารกิจต่อ อ่ะปิดวิดีโอ
เดี๋ยวมันก็ไปเอาไอ้นี่ไปเอาของเจ๋งๆมาแล้วก็มาไล่ฆ่าเราเชื่อไหม ไม่ยอมแพ้หรอก
ตัวเข้ามาในรถยัง
เข้าละ
ต่อไปภารกิจนี้ อืม
ฮาว่ะเจอคนนี้ก็ชอบดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วปุ๊บพี่ขอไปดูรีเสิร์ชแป๊บนึง อยากได้กล้องอินฟราเรดอยู่พอดี กินไหมกินไหม